กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Toyota Allied Space บางนานะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เรามีของใหม่ของดีมาให้ท่านดูด้วยนะครับ แต่วันนี้อยู่กับผมครับ วิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard boxzaracing นะครับ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูของใหม่ที่ว่ากันเลยครับ ไปครับ ครับผมและนี่คือของใหม่ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับกับ All New Toyota Innova Zenix ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างไปครับโอเคครับมาดูภายนอกกันก่อนเลยสำหรับทั้ง 2 รุ่นนะครับมีไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับพร้อมระบบ Follow Me Home ส่วนกระจกมองข้างก็พับเก็บแบบอัตโนมัติพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับแล้วไฟส่องสว่าง Welcome Light ด้วยทั้ง 2 รุ่นก็มีมาให้เหมือนกันครับขนาดตัวถังความยาวอยู่ที่ 4,760 มิลลิเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ 1,850 มิลลิเมตรส่วนความสูงอยู่ที่ 1,790 มิลลิเมตรความยาวช่วงล้ออยู่ที่ 2,850 มิลลิเมตรขนาดเท่ากันทั้ง 2 รุ่นนะครับความกว้างช่วงล้อนะครับอยู่ที่ 1,550 ในรุ่นพรีเมียมนะครับส่วนรุ่น Smart อยู่ที่ 1,571 นะครับระยะความสูงจากพื้นอยู่ที่ 160 มิลลิเมตรรถรุ่นนี้นะครับวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ 5.7 เมตรนะครับกว้างพอสมควรทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภายในกันต่อเลยครับทีนี้มาดูเรื่องของภายในตัวรถกันบ้างครับในรุ่น 2.0 HEV Smart ครับภายในนี่จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับในส่วนของตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นแบบ two-tone น้ำตาลนะครับตัดดำเบาะนั่งด้านคนขับปรับด้วยไฟฟ้า8ทิศทางทั้งคู่นะครับส่วนผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบปรับธรรมดาปรับด้วยมือนั่นเองพวงมาลัยปรับ4ทิศทางสูงต่ำและใกล้ไกลนะครับเป็นเหมือนกันทั้ง2รุ่นกระจกหน้าต่างเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมเปิดปิดอัตโนมัติรวมถึงระบบกันหนีบทั้ง4บานเลยครับขยับมาที่ห้องโดยสารแถวที่2นะครับในรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะเป็นแบบ captain seat ปรับไฟฟ้า2ที่นั่งพร้อมเบาะรองนั่งปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีโต๊ะพับส่วนตัวด้วยครับส่วนตัว Smart เนี่ยจะเป็น captain seat และโต๊ะพับส่วนตัวเท่านั้นเองครับส่วนแถวที่3เนี่ยเป็นแบบพับเรียบนะครับ 50-50 เลยลักษณะคล้ายกันทั้ง2รุ่นครับหน้าจอแสดงข้อมูลหรือเรือนไมล์ครับเป็นแบบจอ TFT ขนาด 7 นิ้วนะครับเบรกมือไฟฟ้าก็มาให้นะครับหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วมีมาให้ทั้ง 2 รุ่นรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto มีช่องต่อ USB 2 ช่องทั้ง Type A Type C ครับตรงคอนโซลหน้า 2 ตำแหน่งเป็นแบบ Type C ที่ ด้านหลังคอนโซลกลาง ช่องต่อไฟ power outlet 12 โวลต์เนี่ยมีมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับ ตรงคอนโซลหน้าและเบาะนั่งแถวที่ 3 รวมถึงระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ พร้อมช่องปรับอากาศตอนหลัง กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับในรุ่นพรีเมียม ส่วนรุ่น Smart เนี่ยเป็นแบบลดแสงสะท้อนเฉยๆนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ รวมถึงระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือ Paddle Shift แต่รุ่นนี้อยู่ที่รุ่นพรีเมียมนะครับ รุ่น Smart นี่จะไม่มีให้นะครับตัว Paddle Shift สำหรับเครื่องยนต์นะครับมีรุ่นเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพรีเมียมหรือรุ่น Smart ครับเป็นเครื่องยนต์ รหัส M20A FXS นะครับ เป็นแบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วแบบ Dual VVTi L นะครับ ขนาดความจุ 2.0 ลิตร หรือคิดเป็น cc 1,987 cc นะครับ กำลังอัด 14 ต่อ 1 นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 152 แรงม้าที่ 6,000 รอบครับ แรงบิดอยู่ที่ 188 นิวตัน ตั้งแต่ 4,400 รอบถึง 5,200 รอบนะครับ รองรับน้ำมันแบบ E20 นะครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้กำลังสูงสุดที่ 83 กิโลวัตต์ แรงบิดอยู่ที่ 206 นิวตันเมตรนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 186 แรงม้า หรือว่า 137 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ ระบบส่งกำลังนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติ eCVT นะครับ มีโหมดการขับให้เลือกนะครับ ทั้ง EV Mode Power Mode Normal Mode แล้วก็ Eco Mode นั่นเองครับสำหรับรถรุ่นนี้คือทั้ง 2 รุ่นเหมือนกันนะครับ ช่วงล่างของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับที่ด้านหน้าส่วนด้านหลังเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็มีดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับ แน่นอนรถรุ่นนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วทั้ง 2 รุ่นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนจาก Body on Frame มาเป็น monocoque แล้วนะครับ ระบบขับเคลื่อนจากล้อหลังก็มาเป็นระบบขับเคลื่อนที่ล้อหน้าแทน ทั้ง 2 รุ่นนะครับมาพร้อมสัญญาณเตือนกะระยะนะครับทั้งด้านหน้า 4 ตำแหน่งและด้านหลัง 4 ตำแหน่ง ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED สัญญาณไฟกระพริบเมื่อเบรกกระทันหันก็มีมาให้ทั้ง 2 รุ่น ระบบเบรกทั้ง 2 รุ่นเป็น ABS ระบบเสริมแรงเบรก BA รวมถึงระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับก็มีมาให้ทั้ง 2 รุ่นเช่นกัน ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยเหลือออกทางลาดชัน แล้วก็ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกหรือ blind spot นั่นเอง แล้วก็ช่วยเตือนขณะถอยออกนะครับ มีมาให้ทั้ง 2 รุ่นเลย ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control พร้อมระบบ Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed นะครับ และระบบลดความเร็วอัตโนมัติในขณะเข้าโค้งก็มีมาให้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน PSC ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน หน่วงพวงมาลัยให้กลับแบบอัตโนมัติก็มีมาให้เหมือนกันทั้ง 2 รุ่น ระบบช่วยเหลือควบคุมรถให้อยู่กลางเลน LTD ก็มีมาให้ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติก็มีมาให้ทั้ง 2 รุ่นเช่นกันครับ แน่นอนครับในเรื่องของความปลอดภัย เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ ELR 3.2 ตำแหน่งพร้อมระบบเตือนคาดเข็มขัดก็มีมาให้ทั้ง 2 รุ่นนะครับถุงลมนิรภัยขาดไม่ได้ครับเป็นแบบ SRS คู่หน้าด้านข้างรวมถึงม่านถุงลมมีมาให้ทั้ง 2 รุ่นเช่นกันนะครับในส่วนกล้องมองรอบคันนะครับ PVM เนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่นพรีเมียมนะครับส่วนรุ่น Smart จะมีแค่กล้องมองถอยหลังเท่านั้นเองนะครับรวมถึงระบบเชื่อมต่อ T-Connect มีมาให้ทั้ง 2 รุ่นเช่นกันครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับของใหม่ที่ผมว่านะครับกับ Toyota All New Innova Zenix ใหม่นะครับมีทั้ง 2 รุ่นครับทั้งรุ่น Smart แล้วก็รุ่น Premium ครับเสียดายจริงๆครับว่าเวลาในวันนี้มีน้อยจริงๆครับกับการรีวิวรถมาจะขาดตกบกพร่องอะไรก็ติชมมาแล้วกันนะครับสำหรับครั้งหน้าครับจะเอารถรุ่นนี้ไปลองขับเพื่อหาสมรรถนะแล้วก็อรรถประโยชน์ของมันอย่างจริงๆจังๆนะครับก็คอยติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ช่อง YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของเราด้วยครับ สวัสดีครับ